ขโมยแอร์เข้าไปเลย เนี่ยค่ะเป็นโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง แล้วในภาพจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งลงมา เป็นช่างรับเหมาติดตั้งแอร์ ขับกระบะถอยเข้ามาแล้วเปิดท้าย เครื่องปรับอากาศกับอุปกรณ์ทั้งหมด สี่ร้อย ชุดที่สั่งมา เอามาเก็บไว้ที่นี่ เก้าสิบห้า ชุดที่โกดังสต็อกเอาไว้ หายไป ห้าสิบสี่ ชุด พอมาย้อนเปิดภาพดูถึงได้เห็นว่า ช่างรับเหมาติดตั้งแอร์เป็นคนยกออกไปทำมา
ทุกวันช่วงกลางวันสองเดือนแล้ว ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตามช่างรับเหมาคนนี้ไปสอบสวนแล้ว เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะเขาบอกกล่องเนี้ยกล่องเปล่า ที่ยกไปอ่ะเป็นกล่องเปล่า ไม่ใช่กล่องที่มีแอร์ จะเอาไปทิ้ง ไม่มีเครื่องปรับอากาศอยู่ข้างใน ช่วยกันดูแล้วกันนะคะ แต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่า เอ๊ะ มันจะกล่องเปล่าได้ไง เทปมันก็ปิดทับอยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นกล่องเปล่าก็น่าจะถูกเปิดออกมาแล้ว ทางผู้จัดการโครงการบอกฝากตำรวจด้วยเร่งดำเนินคดีหน่อย เพราะมันเสียหายเยอะค่ะ อืมครับอ้าวคุณผู้ชมครับที่บุรีรัมย์กรณีที่เรานำเสนอไปนะครับอุบัติเหตุที่เป็นลักษณะรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำมันชนท้ายรถพ่วงบรรทุกจักรยานและน้ำมันรั่วไหลกลายเป็นทะเลเพลิงครับทะเลเพลิงเนี่ยทำให้บ้านเรือนแถวนั้นเสียหายรถยนต์เสียหายทั้งหมดตอนเห็นภาพน่ากลัวมาก
มีบางคนบอกวิ่งหนีตามตรงส่วนนี้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเกินสิบล้านบาทนะฮะคุณผู้ชมดูภาพทะเลเพลิงนี้ฮะ เนี่ยฮะพอน้ำมันมันรั่วออกมาปุ๊บไฟมันไปเป็นทะเลเพลิงเลย ทีนี้เนี่ยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการเมื่อวานนี้ก็เข้าไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายนะฮะทางบริษัทน้ำมันต้นสังกัดเนี่ยทางรองผู้ว่ายืนยันว่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะฮะครอบครัวของคุณเพิ่มอายุแปดสิบเจ็ดปี
ค่ะ
เนี่ยฮะ อ่ะส่งกำลังใจนะให้กับครอบครัวผู้ได้รับความเสียหายแล้วเดี๋ยวรอเงินประกันนะฮะ
ค่ะ
ว่าจะลงมาถึงผู้ประสบเหตุอย่างไรบ้างครับ
ปิดท้ายค่ะ มีแม่ใจร้ายเอาทารกแรกคลอดใส่ตะกร้าแล้วก็ห่อด้วยผ้าขนหนู ไปทิ้งเอาไว้ที่บ้านหนองสแกที่จังหวัดอุทัยธานี นี่คนที่เขาไปเจอนะคะ เขาก็ถ่ายภาพแล้วก็เอามาโพสต์บอกตามหาแม่ใจร้ายที่เอาเด็กมาทิ้ง แจ้งเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ก็นำตัว
กูเลี้ยงมึงมากูรู้ กูเลี้ยงมึงมากูรู้หมดแหละ
ดูครับช่วงท้ายของห้ารอบชิงชนะเลิศเดินทางมาถึงยกที่เจ็ดครับผมและนี่คือยกสำคัญถ้าซาร่าได้ยกนี้ไปเป็นแชมป์ทันทีถ้าไทยคุณแพ้ได้แต้มนี้ไปจะตีตื้นขึ้นมาเป็นสามต่อสี่ จะเกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้ คะแนนแรกขอดูจากพี่รุ่งสุริยาและพี่รุ่งสุริยามอบคะแนนให้แก่
คะแน ถ่ายแล้ว
ยกนี้อาจจะสรุปทุกอย่าง
กล้องก็ไม่สนใจ
ดังนั้น
จังหวะดี
จะเป็นความหวังของสำนักซาร่าและเปรียบเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายที่จะให้สำนักแซ่บได้ต่อเครื่องยื้อชีวิตใครกันแน่จะได้คะแนนนี้ไปให้อุ่นใจ มาดูไปพร้อมกัน เต็นท์ครับผม ถ้ามีชื่อของเต็นท์อีกเพียงแค่ชื่อเดียวเท่านั้น ทองเงินรางวัลจากจุฬาเลิฟมูลค่า ห้าแสนบาทครับ คะแนนต่อไป จากชุดจิ้งหรีดขาววงเอวาย
คือจังหวะแบบว่า เอาเข้าปากด้วยนะ ทำเป็นแบบปั๊บปั๊บช่วยด้วยนะ อันนี้รู้แล้วรู้แล้วว่าถ่ายแล้ว โอ้โห บทใหญ่มากตอนนี้ น่าสงสารสุดๆโอ้โหบีบน้ำตาคั้นอารมณ์ ฉากนี้มันคั้นอารมณ์สุด
โอ้เสมอที่หนึ่งต่อหนึ่งนะตอนนี้ คะแนนสุดท้ายครับ
ๆแสดงว่าได้ผลนะเล่นเล่นใหญ่ได้ผล
ที่ไหนลูก
เอาทั้งหมดกลางเวทีครับ
โอ้โหดูหน้าหน้าโอ้โห ตายตาย
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้กิน
กิน อันนี้คือเป็นอาการปกติหรือว่าเป็นแค่ตอนช่วงที่อยากกิน
ช่วงที่อยากกิน เบื้องหลังดื้อมาก เดี๋ยวจะมีอารมณ์แบบอ่อนแอน่าเป็นห่วงสงสาร inner จะมาเต็มช่วงเนี้ย
เออ
จะไม่กลับหลัง ถ้า ไม่ ไม่ได้กิน นะใช่ไหมลูก บอกคุณผู้ชมซิว่าเราพูดได้อย่ามาแอบ วัวก็คือคนนี่แหละ แต่ว่าเขาหย่อนลงมาในร่างของหมาแต่วัวเนี่ยคือคน วัวพูดได้เชื่อกี้ เร็วบอกทุกคนว่าวัวเป็นคนนี่แหละแต่ว่าวันนี้แปลงร่างให้เป็นหมาเท่านั้นเอง
วัว วัวอย่าพูดนะผู้สอนแล้วนะว่าอย่าพูดนะ
อุ๊ย
ห้ามพูดนะ
พูดเลย
วัวอย่าพูด จำได้ไหมอย่าพูด อ่าอยู่ดีก็อยากดูทีวี
เสียงเพราะมาก นะครับส่วนนี้ก็ทุ่มทุนสร้าง
เศร้าอีกแล้วชีวิตนะ
เศร้ามาก มึงไม่เศร้าแต่เมื่อเช้าวะถ้าวันนี้เศร้าอ่ะมึงทำไมมึงมาเศร้าตอนจะกินเนี่ยฮะทำไม หืม
ไปครับ
ลองฟังสิ
ผมให้กับเน็กพุทธิพล
หืม
จะไม่กำลัง วางเลยถ้าอยากกินวางวางตรงนี้เลยถ้าอยากกินน่ะ หนึ่งสองวางเลยวางตรงนี้ถ้าอยากกินวางเลย
เอาลงซิเอาเอาปากลงเอาเอาลงตรงนั้น
วางหรือเปล่า เอาปากลงสิถ้าอยากกินน่ะให้กินเลยถ้าเอาปากลงเนี้ย เอ๊ะลงสิลง หนึ่งสองลงวางลงหนึ่งสองลง
วางลงวางลง
ลง เร็วๆแน่ ทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง จริงๆแล้วทำได้รู้เรื่องหมดเลยอยู่ที่แอปแอปไม่รู้เรื่องเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อย่างคู่เน็กกับ ไดผมมองว่าเพลงที่เน็กเลือกมา
อย่าพูดนะคนดูอยู่นะ นี่วิดีโอนะ
เน็กได้โชว์น้ำหนักหมัดได้มากกว่า
นี่มีวิดีโอนะนี่มีวิดีโอนะอย่าพูดนะ
วางวาง
จนเรามีความรู้สึก
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
วางวาง
จนเรามีความรู้สึก
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
วางวาง
จนเรามีความรู้สึก
อย่าพูดอย่า
กว่า แต่ตอนนี้เขายังเขาก็ยังเป็นเต็งอยู่แต่โดยบุคลิกของเพลงมันไม่เอื้อที่จะจะขยี้ต่อไป พอเทียบน้ำหนักหมัดกันแล้วเนี่ยครูมองว่าเน็กหมัดหนักกว่าสำหรับเพลงนี้
เฮ้ย
นอนสลาหลับตาแม่สิกลม
และนะฮะทำให้ผมได้คู่แข่งนะฮะตีตื้นมาเป็นสามต่อ
ติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติงอยู่ดีก็ง่วง
ยกที่สองนี้
ตาย
นี้
ตาย
นี้
ตายแล้ว
เริ่มก่อนเออตัดสินใจเลยฮะ
ปล่อยแล้วค่ะโอ๊ยทำอะไรก็ได้ตอนนี้ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้กินไม่อยากกินหนักทำอะไรก็ได้ทำเลยค่ะ
โอ้โห โอ้ยดูหน้าโอ้โห
ทำเลยค่ะอยากกินนะ นี่กินเลยทำอะไรก็ได้เลย
มันเป็นตู้
กินเลยทำอะไรก็ได้เลย
อื่น
กินเลย
เขาอยากพักผ่อนแหละเออมันยังใจเย็นๆยังไงฝั่งนี้ก็คู่เรายังไงก็ปิดแมตช์ไม่ได้เขาก็เลยไปส่งตัวนั้นน่ะมาคู่กับเรา สับขาหลอกก่อน
ฟังนะคะเชิญค่ะ
อย่า
เชิญมา
รับรองบอกเธอถึงอันตรายผู้ว่าผู้ว่าลาลาลา สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุวรรณค่ะวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ดีๆคู่ครัวไทยค่ะนั่นคือ อุ๊ยปลาร้าราชาค่ะวันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะปลาร้าราชาเขาไปไกลมากๆไปไกลจริงๆมีขายทั่วไปเลยค่ะสำคัญกว่านั้นทั่วไปนั้นในที่ไหนบ้างอ่าไม่บอกไม่ได้นะที่นี่ค่ะที่ เดอะมอลล์กรุ๊ปหัวหมากท่าพระงามวงวานบางแคบางกะปิ ว้าวเอ็มโพเรียม เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พร้อมเมดราชพฤกษ์ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว ดีไซน์วิลเลจ พีพอลพาร์ค เฮลโลช็อป ลาซาด้า เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้ๆบ้านคุณ ร้านสอสารพัด เดอะมอลล์กรุ๊ป เอกชัยช็อปบ้านโป่ง ขอบคุณมากๆนะคะปลาร้าคุณภาพที่คู่ควรปลาร้าราชาใครทำก็อร่อย อย่าลืมนะคะนี่แหละค่ะอร่อยทุกเมนูสำคัญกว่านั้นคือต้องมีต้องลองต้องชิมค่ะอุดหนุนได้ฝากชิมได้อยากขายได้ค่ะปลาร้าราชาปลาร้าที่ได้รับมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี อย.ฮาลาลรับประทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ใครๆก็อร่อย ที่สุดในประแดกพี่น้องค่ะ สุดยอดความเป็นราชากับปลาร้าราชา โอ้อยากกิน